ของไฟป่าค่ะ ทางมณฑลทหารบกที่ 37 ได้ระดมกำลังจิตอาสาทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าประจำปี 2568 ที่สถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริ บ้านทานทอง ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนำโดยร้อยตรีณัฐพลบุญทัพ หัวหน้าชุดปฏิบัติงานประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชน พร้อมกำลังพลจากโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเชียงราย รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและประชาชนในพื้นที่กว่า 150 คน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จังหวัดเชียงรายได้ประกาศมาตรการ 92 วันปลอดการเผาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 ห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันไฟป่าและลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ครับได้รับการสร้างแนวกันไฟกว้าง 4-6 เมตร ยาวประมาณ 3-4 กิโลเมตร ในพื้นที่บริเวณที่มีเขตติดต่อกับพื้นที่เกษตรกรรมของประชาชน ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการลักลอบเผาป่าเพื่อทำการเกษตร หาของป่าและล่าสัตว์ครับ